หนาวตลอดอ่ะ
หนาวนะ แต่นี่อัน ดอยขุนแจเนาะป่ะเนาะ
นี่คุณแก
เขตมันเป็นเขตนั้นนี่กะเขตนั้นเป้าอยู่กะ
คุณแกเอ๊ะก็ว่านั่นได้
แม่นก็
ให้แม่นคิดเป้าก็ต้นเป้ากันเนี่ย
เป้าต้องเป็นเป้าเนี่ยเพราะว่ามันยังมีถึงคุณจะ
เข้าใจ เป้าเนี่ยเนาะ
ข้าวใช่ครับ
เป้า น้องอิงบอกแต่ก่อนนี้หูเรื่องเลยนะเนี่ย พยายามได้อยู่ตอนนี้มันได้ละ
อ๋อเริ่มได้แล้วล่ะ
เรือไปหมด
โอ้หนาวป่ะ
นะ
ฮะหนาวตั้งแต่นี่ฮะ เย็นสบายละ ตอนถ้ามันร้อนก็นึกถึงตอนหนาวนี่
เออ หนาวนี่ถึงตอนห้อง ไปนอนอยู่นี่ โรงเรียนขุนแจนี่พ่อก็ขึ้นไปนะไปส่งหลานนั่นนะเพื่อเดียวนะมันอยู่ใกล้นะ
อ๋อ ลูกนี้ไป750 กิโลใครจะบนเนี่ยแค่นี้
บนเพกอ่ะ
แค่กะ
โรงเรียนนะ
มันว่า750 กิโล750 เมตรนี่นะ
ไปนี่
โรงเรียนขุนแจ750 เมตรตั้งเพศล่ะ
เกินกิโลป่ายเนาะ
เกินกิโล
เกินกิโลค่อน
นี่ก็ขึ้นบนเป็นว่าเยอะเลย
ขึ้นไปเนี่ย คนที่นี่เป็นว่าใกล้ แต่คนมาเป็นมันมาไกล เข้าออกนี่ใกล้อยู่
เนาะ เปิดนั้นมาสอนให้ครับเกษียณเลยกะ
ส่วนเกษียณละแล้วง่ายไปไหนสักที
เกษียณ โอ้
ง่ายจากที่อื่นมานะมาสอนนี่
อ๋อ
ง่าย ไปปลดเกษียณเนี่ย ง่ายกะง่ายไปพุ่นปนใน
อ๋อไกลผมหน่อย
ง่ายไปนี่ลงไปปอปนใน ตัวอำเภอคนน่ะ
จุดชมวิวน่าสนใจ
ก็ถึงทางเดินเนาะ จากขึ้นห้องสมัย พ่ออยู่ดอยมันก็ขนาดนักนะเดินนี่นะ
เดิน เดินหนีอะไรบ้างล่ะ
เน็ต ก่อนยังเปิดข้าวสารไม่ขายนะ
ดู
มาซื้อข้าวสาร
เออ ปออยู่ดอยอย่างอ่ะ
ดอยเมืองแหงมึง
โอ้บ้านเขาอยู่บ้านปออยู่พุ่นกะ
แต่ บ้านเมียอยู่ปุ่น
อีแม่นะ
เมียอยู่เมืองแหงไปได้กันว่ากันไปทำงานป่าไม้อะ
กะ
ไปรับจ้างวัน11 บาทอะ
เออดู
ถึงนั้น ตั้งแต่หน้าสู่รู้ละ11
หลานเขาไปสอนอยู่พวกกะครูทอมไปสอนอยู่โรงเรียนแวงแหง
เรื่องแหงนะ
เออ ตอนเดือนนี้ใหญ่มาลำปางละ เป็นคนวิ่งแห่งก็ไอ้แม่
คนนั้น
ไอ้ปอดนี่คนท่านเนาะบ้านท่านเนาะ
ก็นี่ป้า
บ้านทุ่งหลวงฮะกะ
บรรยากาศตัวนั้นไปป้ากันทำงานแล้วกัน มาทำงานปล่อยไปทำงาน
เออ เออ กันหน้าเหมือนกันนะไอ้ปอกับไอ้แม่ผอมสูงอย่างเดียวกัน
คนงาน ก่อนเขาบอกว่าอยู่ดอยเขานอกมาอยู่ตัวอะไรวะ
เออในการหน้าเหมือนกันน่ะ หน้าเหมือนกันเนี่ยปีกันน้อง คนเขามันอันมีอัน วาสนาต้องกันส่วนใหญ่มันต้องมีส่วนค่ายกัน ว่าจะกับแม่ยิงนี่จะเหม็นแม่เขาของเดียวของนี้นะ มันจะทำนี่นะมันจะเป็นอะไร อันนี้หน้าตาเหมือนไปก่อนเขาว่าอยากชวนเขาว่านอกกันนะ
ก็มีภาระพี่ก็มีน้องก็มีละตึกเนี่ย จบอ่ะ
ต้นอีปอนี่นะ
ไม่มีลูกกับคนนะครับ ทางฝ่ายพ่อนี่แม่เป็นอู้พ่อนี่มานอยู่หรอกแม่ มาตั้งแต่ก่อนนะ
อ๋อ
แต่เกิดมามีลูกแฝด สองคน
ปอนี่มีแฟนอยู่กะ
แฝด
แฟนอยู่ก็
อยู่นะแต่ว่าไปให้หมดอยู่ลูกที่ปีอ่ะ
สมัยก่อนตายอย่างหูไปเนาะ
ก่อนตาตกน้ำไปเล่นน้ำ
อ๋อนั่นตายต้องน้ำอีก
ไปเล่นไปอยู่เฮียไปเฮียเพื่อนแต่สมัยนี้ไปต่างก็เขากลัวเนาะตกน้ำก็ไปบอกเขาไผ ภูมิเมืองเชียงใหม่นั่นนะ เนาะ อายุ10 ปี ก็มาอยู่ในท่านครูวัดคำนอก ก็ร่อนไปไอ้เงี้ยเสียนะ งอนไป ปึ๊บ
ข้ามมาอยู่ไปเนาะ
มันว่าเฮานี่มันไม่ใช่สิได้อะไรเนี่ยมันใต้เนาะ มันอู้ได้ถามได้ เหมือนจักกับถามได้
ไตก็เดินมาแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
แต่มันเหมือนแปลงก็หนาวไปก็เจอคนไตเขาว่าน่ากลัวเนี่ยมันก็ไปเจอกับคนดีๆน่ะ
ก็เฮามัน คือว่าในใจเฮาดีแล้วเนาะ
อิสลาม หมอนั่นเป็นอิสลามอ่ะใส่หมวกเนี่ย หันเขาเดินไป มาอู้ตัวนั่นตัวนี่ ก็เดี๋ยวไปซื้อของมาแต่ว่าผมเอาป้อนนะซื้อของซื้อน้ำมาจะเอาของมาให้เขาพอละมันหนักมันไหวเนี่ยตัวเองเขาว่า
น้ำในหันมีอยู่นะ
มีกระบอกน้ำกุ้งกัน
กุ้งกินเนาะ ในรถมีนะ เอาสักอันหมอ
เอาแอมอันก็ได้ด้วยกัน นี่มีสองขวดเอาผมฟันก็ได้ไม่
<laughs>
อ้าวจะเดินต่ออยู่ตรงนี้อากาศเย็นอากาศหนาว <laughs> อยู่บนดอยเนาะกุญแจอีกอ่ะ โยมป่อตัวมาส่งถึงบนเพะ โยมป่อวิรัตนะขอบคุณอีป่อมากๆแล้วก็จะได้แยกกันนี่เลยเนาะ
ครับครับ
ป่อก็ก่อยเดินทางลงไปมันต้องขับเร็วอะ
เดี๋ยว
ก่อยไปนะเดี๋ยวตู้ก็จะก่อยเดินไป
ถ้ามีคนห้าปล่อยไปส่ง
โอ้ไม่มีผมต้องห่วงเขาจะได้เดินแหมอย่างน้อยก็ปุ่นอ่ะ4 โมงก็จะได้พัก เดินลงปอดอย่างละ นะ
อยากกันนี้นะ
อยากอย่างนี้นะปอขอบคุณปอเดินทางปลอดภัยแล้วก็สุขภาพพนามัยสมบูรณ์แข็งแรง ฝากความระลึกถึงอีแม่เดี๋ยวถ้ามาจะแวะมา เนาะ ติดต่อติดตามกันเบิดก็จะส่งให้พอส่งภาพให้พอถึงไหนถึงไหน
สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วเนาะตั้งใจมาส่งถึงแพะเนาะ
ปวดเปรี้ยวก็งอมงอมเนาะ
ตัวเองมาถึงแพะ
นอนคึกก็
ต้นน้ำพร้าวหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สลวม ดอย จุดชมวิวแม่ปูนหลวง100 เมตรศูนย์พัฒนาโครงการหลวง จุดชมวิว2 กิโล เอ้าเลขนี่ออกหมูนี่916นี่891นี่ครับตัวเจ้า อ้าวปลอดเดินทางปลอดภัยไปแยกกันแยกกัน อ้าวเข้าสู่พื้นที่ เวียงป่าเป้า มาถึงระหว่างทาง กำนัน ตำบล ป่าตุ้ม กำนันตำบลป่าตุ้มและท่านสารวัตรกำนันตำบลป่าตุ้ม เปิ่นมาดับไฟป่า ที่ บนดอยเนาะก็ เปิ่นอาสาขึ้นมาส่งถึง อุทยานแห่งชาติปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติขุนแจ ก็เลยได้ติดต๋ามเปิ้นมา มาเถิงบนนี้ โอ้ โยมป้อวิรัตตวยมาแหม โยมป้อวิรัตตวยเอาอันกาแฟดำมาส่ง ดอยม่อนล้าน 20 กม. ม่อนล้านตังเพก็มี 20 กิโล มีแสงแดดแต่ว่าอากาศเย็นนะ มีแดดอยู่แต่ว่าอากาศบ่ฮ้อน อากาศเย็นสบาย อยู่บนดอย อยู่บนดอย อยู่ดอยลอยห้วย มีโครงก๋านหลวงอยู่ตังบนเพชรตวย เข้าสู่เข้าแดน เข้าเขตเข้าแดน อันนี้บนดอยละเนาะ บนดอยสูงละ บนม่อนดอย ก็จะเดินต่อไป ยังเวียงป่าเป้า ยังอำเภอเวียงป่าเป้า คืนนี้น่าจะถึงเวียงป่าเป้า คืนนี้จะจัดรายการตี้เวียงป่าเป้า น่าจะทัน โอ้ บนดอยสูง บนดอยสูงเลย เสียงรถอยู่ตังลุ่ม เสียงนกโพระดก โพระดก อยู่บนดอย อยู่บนเขา อยู่บนดอย เอาละเนาะ ก็ live สดจบเพียงแค่นี้ นี่ก็ไปตังป้าว ตังเพก็จะไปตังเวียงป่าเป้า อ้าว เจอกันที่เวียงป่า